สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำบ๊ะจ่างในไมโครเวฟกันนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมเครื่องไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อาจจะมีเครื่องบางอย่างที่ไม่ครบนะคะ อพอดี มันหาซื้อได้แค่นี้ก็ใช้แค่นี้นะคะ ที่เราเตรียมไว้ก็มีนะคะ ไข่แดงเค็มนะคะ อันนี้ที่อเมริกาจะมีขายแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กุนเชียงนะคะ เห็ดหอมแช่น้ำนะคะ ซอย กุ้งแห้งแช่น้ำให้นิ่มนะคะ ปกติจะใช้กุ้งแห้งตัวใหญ่ แต่วันนี้ไปที่ร้านนะคะ มีกุ้งแห้งตัวเล็กนิดเดียว แล้วก็หมูหมักนะคะ จะใช้หมูติดมันไม่ติดมันก็ได้ หมักด้วยซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวานนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เหมือนเวลาที่เราจะทำหมูทอดนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงค่ะ แช่น้ำไว้แล้วนะคะ เมื่อคืนนี้เรียบร้อย ข้าวเหนียวค่ะ แช่น้ำไว้นะคะ เคยสอนวิธีการหุงข้าวเหนียวในไมโครเวฟไปแล้วนะคะ คือแช่ด้วยน้ำร้อนนะคะ ประมาณ สิบห้า เอ้ย สามสิบ นาทีถึง หนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่วันนี้พอดีมีเวลานะคะ ก็เลยแช่น้ำ น้ำร้อนจัดๆนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สองชั่วโมง สามชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็เอาน้ำออกนะคะ ปล่อยให้สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาผัด อ๋อ ลืมไปค่ะ พริกไทยป่นนะคะ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าจะทำให้บ๊ะจ่างเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็มีรสเผ็ดนะคะ อร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำดูขั้นตอนการผัดกันนะคะ ก่อนอื่นก็คือเอากระเทียมเจียวนะคะ ลงไป ผัดให้หอมก่อน แล้วเราจะผัดหมูนะคะ พอดีหมูเนี่ยเราหมักไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น หมักให้ดูแล้วท่าทางแล้วรสจะจัดๆเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องปรุงเครื่องปรุงเพิ่มตอนที่ผัดข้าวนะคะ เอาแค่ผัดหมูพอสุกแล้วก็เอาเครื่องทุกอย่างเข้าลงไปผัดผสมกันให้หมดนะคะ ยกเว้นไข่แดง แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะเอาใส่หม้ออบนะคะ เอาลงไปผัดเลยค่ะ ขอย้ายห่างกระทะก่อน ผัดเหมือนตอนเวลาที่เราผัดหมูผัดผักทานนะคะ อันนี้คือรวนเนื้อหมูให้สุกก่อนนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ หมู ใกล้จะสุกสนิทแล้วนะคะ เอาแค่แบบพอให้เนื้อหมูนิ่มๆนะคะ ก็ใส่เครื่องอย่างอื่นลงไปได้เลยค่ะ กุ้งแห้งนะคะ ถั่วลิสง เห็ดหอม โทษทีค่ะ กวาดให้หมด เห็ดหอมกุนเชียงนะคะ คือเราทำเนี่ยข้าวน้อยๆ เครื่องเยอะๆนะคะ เพราะ เพราะคิดว่าตั้งใจจะกินเครื่องมากกว่ากินข้าวนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากัน คือเราเน้นเครื่องนะคะ เห็นแล้วไม่ต้องตกใจนะ ดูแล้วสีไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะ อยากได้สีเข้มๆกว่านี้ ก็ใส่ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็ซอสหอยลงไปเพิ่มอีกหน่อยนึง ซีอิ๊วขาวนะคะ ใครที่ชอบสีเข้มกว่านี้ก็เติมซีอิ๊วดำหวานนะคะ นี่เราคิดว่าน่าจะพอแล้วแหละ สีไม่ต้องดำมากก็อร่อยได้ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะคะ คือพริกไทยป่น ใส่โลดค่ะ อยากได้รสเผ็ดๆนะคะ ใส่เยอะๆ ไม่ชอบรสเผ็ดก็ใส่น้อยๆให้พอมีกลิ่น หรือใครไม่ชอบกลิ่นก็ไม่ต้องใส่นะคะ การทำอาหารเนี่ย คือพูดตามตรงแล้วก็คือต้องตามปาก ตามใจปากคนทานนะคะ เราชอบรสไหน เราชอบแบบไหน เราปรุงเอาเอง ไม่จำเป็นต้องไปตามสูตรคนอื่นเป๊ะๆนะคะ การตามสูตรคนอื่นเนี่ยคือสำหรับคนที่ยังทำอาหารไม่เป็น ลองทำตามเขาไปก่อน แล้วเราก็มาปรับปรุงนะคะ ให้เข้ากับรสปากที่เรากินนะคะ รสชาติที่เราทานเป็นประจำนะคะ อย่างเงี้ยถึงจะเรียกว่าทำอาหารเป็น โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ผัดเสร็จแล้วเราก็จะเทใส่หม้อแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาไปใส่เตาอบไมโครเวฟ ไมโครเวฟกันแล้วนะคะ เราไม่ได้ผัดให้ข้าวสุกนะคะ แต่เราผัดให้เครื่องเข้ากันทั่วนะคะ กวาดเอาให้หมดค่ะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้คือไข่แดงนะคะ ไข่แดงใส่ลงไปตามชอบค่ะ เอาหมักๆไว้ใต้ข้าวนะคะ เวลาที่เวฟไปเนี่ย ไข่จะได้ไม่ระเบิดนะคะ ปริมาณน้ำต้องเยอะแค่ไหน เอาแค่ปริ่มๆข้าวพอค่ะ เพราะข้าวเนี่ยเราแช่มาจนนิ่มแล้วนะคะ มาใส่น้ำ ประมาณนี้นะคะ ข้าว เอ่อ น้ำนะคะ เอาพอพอเรียกข้าวนะคะ ถ้าเกิดว่าข้าวยังไม่สุกนะคะ เราสามารถที่จะเติมน้ำคน แล้วก็เอาเข้าไปเวฟใหม่ได้นะคะ แต่ถ้าเราใส่น้ำเยอะจนเกินไปนะคะ จนข้าวแฉะเนี่ย เราจะแก้ไขลำบากค่ะ ถ้าข้าวดิบเรายังแก้ไขได้นะคะ อันนี้ก็มาปิดฝาค่ะ อุ๊ โทษที ฝาเปื้อน ล็อกนะคะ ให้สนิท แล้วก็เอาเข้าเตาค่ะ ลองไปก่อนนะคะ หกนาที แล้วเราค่อยมาดูนะคะว่าสุกหรือยัง ถ้ายังไม่สุกก็ค่อยเอาใส่ใหม่ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ครบ หกนาทีแล้วนะคะ ก็เอาข้าวออกมาดูก่อนนะคะว่าสุกหรือยัง ถ้ายังไม่สุกก็เอาไปอบเพิ่มนะคะ จะร้อนนิดนึงนะคะ เวลาเปิดฝาระวังนิดนึง นี่ค่ะ ข้าวยังเป็นน้ำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอบเพิ่มอีกสักประมาณ เอ่อ อีกสักประมาณน่าจะ แปดนาทีได้ค่ะ ปกติเนี่ยถ้าข้าวน้อยๆนะคะ แล้วก็เนื้อน้อยๆเนี่ย หก หกนาทีถึงเจ็ดนาทีเนี่ยก็สุกแล้ว ต้องดูที่ปริมาณข้าวด้วยนะคะ ว่าจะหุงข้าวหรือว่าจะอบกี่นาที ถ้าปริมาณข้าวเยอะปริมาณเครื่องเยอะก็ใช้เวลาอบนานค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปเพิ่มอีกนะคะ เอาสัก แปดนาทีแล้วกัน เพราะน้ำยังเหลือเยอะอยู่ค่ะ เราจะทำให้น้ำแห้งนะคะ ข้าวสุก เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้าวสุกหรือยังนะคะ อู้ร้อนนะคะ ระวังนะเวลาเปิดฝา เรียบร้อยค่ะ ข้าวสุกแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ก็คือเราอบไปสองรอบนะคะ รอบแรก หกนาที รอบที่สอง แปดนาที ข้าวก็จะสุกอย่างเงี้ยค่ะ เราปล่อยทิ้งไว้นะคะ สักพักนึงนะคะ ให้เย็นแล้วค่อยทานนะคะ แล้วก็ข้าวก็จะ ระอุเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ตอนนี้ยังร้อนจัดอยู่ค่ะ ถ้าใครอยากทานร้อนๆก็ตักเสิร์ฟร้อนๆได้ค่ะ ไม่มีปัญหา โอเคค่ะ ขอให้อิ่มอร่อยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ